และการ BG Goal ในสัปดาห์นี้จะไปดูบรรยากาศการฝึกซ้อมของทีมบางกอกกล๊าส FC ก่อนยกพลออกไปเยือนทีมทหารน้ำราชนาวีในศึกบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก 2015 ในสุดสัปดาห์นี้ และฟังเสียงสัมภาษณ์ของเจ้าเต้ยนฤทธิ์ทวีกุลนายตะวันจอมหนึบของทีม BG ที่จะมาพูดถึงความพร้อมล่าสุดของตัวเองก่อนเกมในการบุกเยือนราชนาวีในนัดนี้ ออกสตาร์ทฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับทีมเดอะแรบบิทบางกอกกล๊าส FC หลังเก็บได้ 4 คะแนนจากการลงสนามศึกบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกโดย 4 แต้มในกำมือของทีม BG ได้จากการบุกวิสามัญกวางซงมหาภัยเชียงรายยูไนเต็ดดับคายนรกสีแสดยูไนเต็ดสเตเดียม 2-1 และกลับมาคว้า 1 คะแนนในบ้านลีโอสเตเดียมจากการเสมอกับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดในเกมที่อุณหภูมิลูกหนังทะลุจุดเดือด 0-0 ด้วยฟอร์มการเล่นเช่นนี้เองทำให้เจ้าเต้ยนฤทธิ์ทวีกุลนายทวารจอมเซฟของทีมเดอะแรบบิทเชื่อว่าจะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคนก่อนออกไปเยือนทีมราชนาวีที่สนามราชนาวีกม.5 ในวันเสาร์นี้
ก็ระดับหนึ่งครับเพราะว่าเราได้ตามเป้าหมายที่เราวางไว้ที่มีแต้มทุกนัดที่เราลงการแข่งขันก็อีกสิ่งหนึ่งที่ยังไม่พอใจคือเรายังรักษามาตรฐานที่เราวางไว้ยังไม่ได้ครับ ก็ตอนนี้ก็ทุกคนเต็มร้อยครับว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บก็คนที่บาดเจ็บก็เข้ามาซ้อมได้หมดทุกคนแล้วก็หวังที่จะไปคว้า3แต้มที่ราชนาวีครับ
ในหลายขวบปีที่ผ่านมาทีม BG มักจะโชว์ฟอร์มได้ไม่ค่อยดีนักเมื่อต้องออกไปเล่นเป็นเกมเยือน ซึ่งนายทวารมือกาวของทีม BG หวังว่า BG จะโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมในการออกไปเล่นเป็นทีมเยือนในฤดูกาลนี้และคว้าชัยเหนือราชนาวีให้ได้
นี่แหละที่เราคือการเราต้องทำการบ้านมาตลอดแล้วเป็นสิ่งที่เราแก้ไขมาโดยตลอดที่จะรักษา คะแนนตรงการเป็นทีมเยือนให้ได้เราก็หวังว่าปีนี้จะเป็นปีที่เราทำผลงานนอกบ้าน ที่ดีครับ นั่นก็เป็นเกมที่ยากแน่นอนเพราะว่าราชนาวีเขายังไม่มีแต้มเลยแล้วก็เป็นแรงกระตุ้นของเขาด้วยที่ต้อง เก็บแต้มจากเราให้ได้เราก็ต้องไปทำการบ้านตรงนี้แล้วก็ไปเก็บแต้มจากเขาให้ได้